อะไรวะสวัสดีค่ะ พี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ตยาวแฟมิลี่แฟนเพจนะคะ
แม่แก้วเดีย
มา
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราคนดูเนาะก่อนนะคะป้าดเบิ่งเด็กๆเบิ่งเด็กๆคนโว้ยมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยครับ
โอ้ ย หนูมาพี่ลูก หนูมาแกพี่หนู
เอาเครื่องมาหลายครั้งเถอะลูก
หนูมาแกพี่หนู
สวัสดีคนดูสองคนจ้า
หลังพี่
พี่น้องพี่น้อง
เอาแม่ตะนังโคแก้วว่าเอามาสิกิน
พี่น้อง
หลังพี่ลูก
จากไหนขอ
พี่น้องเบิ่งพี่น้อง
แป้วกลับแป้วน้ำโคกกับน้ำแข็งเด้อแก้วไฟแก้วมัน
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เปิดการ
มันมัน
เห็นบางแก้ว
มองเอ้ย กด
ไอ้
เอา
ไลค์
นั่ง
ไป
กดแชร์ให้โอ๊ตยาวแน่เด้อพี่น้องเด้อ
มัน
นี่
มามาพี่น้องเบิ่ง
ไปเอาแก้วไปเอาแก้วไป
ปาด บรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสิมูเจ้าเบิ่งบรรยากาศ
เออแม่นั่ง
บรรยากาศทิพยุบ้านสวนนิลุยนะคะ ฉลองฉลองพรุ่งนี้ลงเสาเอกเสาโทบ้าน บ้านในฝันนิลุยแล้วนะคะ ขอบคุณคนดู ยี่สิบสาม คนค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฮะ โอ้ยหมอเดียวนั่นละลูก หมอนั่นมันบ่
ไปท้องหมอเขาก็มาอีกคุณสู้น่ะ
หมอแม่นหมอนั่นมันไฟบ่เข้ามันพังแล้ว
นั่งหันเรา
โอ้ยคิดฮอดบ้านเด้เนาะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ เบิ่งบรรยากาศติล่ะ
อ่า
บรรยากาศเลิศอีหลีพี่น้อง บรรยากาศเลิศอีหลีนะคะ เบิ่งที่เราเบิ่งบรรยากาศ โอ้ยเลิศมากนะคะ ไปเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเบิ่งบ่ได้ไลฟ์บ่ค่อยมีเวลาช่วงนี้ยาก อันโอ๊ตก็ข้าไปขับรถเกี่ยวข้าวบ่อันมีเวลาได้มาไลฟ์สดเลยคิดฮอด เอฟ ซี มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมาไลฟ์สดนะคะ
ตัวสีหนาวคนนี้
พี่น้องเบิ่งเด็กๆ
เริ่มหนาว
เด็กๆ สวัสดี เอฟ ซี หน่อยลูก
สวัสดี
<laughs> โอ้ย สวัสดีครับประสันลูกสาวข่อยว่าคิดฮอดบ้านเห็นลมวีวีแม่นพี่น้องมื้อมื้อนี้เป็นมื้อที่สองที่แบบว่าลมหนาวกำลังมานะคะวังวังสามสี่มื้อวังหันฮ้อนแฮงพี่น้อง นี่ล่ะลมหนาวมาสองมื้อแล้วเมื่อวานกับมื้อนี้ล่ะนะคะ อุ๊ยขอบคุณคนดูสามสิบหกคนนะคะ พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ ตอนนี้กำลังฉลอง ฉลองก่อนลงเสาเอกเสาโทบ้านในฝันนิลุยพรุ่งนี้เอิญแม่ลีมากินน้ำแน่เอิญอยู่ค่ะเอิญอยู่แม่ลีกับนิลุยเอิญนอนอยู่ในออฟฟิศหนูไปเรียกแม่ยุ้ยกับแม่แม่เมลี่หน่อยลูก ไป
เกินแล้ว
ย่างกบ
เอิญละแม่นบ่เอ้ยไปเอิญกบก่อนมาสั่น โอ้นิลุยค่ะตัดคลิปพี่น้อง
เอาไฟหมอเปิด
อุ้ยพี่น้องเบิ่ง
โอ้ยอย่าว่าหมอน่ะปวดมาบุบหมอโอ้ปวดแล้ว
โอ้ยพี่น้องเบิ่งมาเด้อมาเด้อ
อืม
ขออภัยคนที่กำลังไม่กินข้าวเย็นนะคะ พี่น้องเบิ่งอู้มันมันบ่ทันน่ะอายปานใดเดี๋ยว
อ้วน
อยากกินน้ำเด้จ้ามาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ สวัสดีน้องดอเดียดอดำนะคะ
ดำมาแม่ดำ
<laughs>
เดี๋ยวสิว่าเย่บ่เอิญเด้อล่ะ
ไมมอนสวัสดีครับหรือยังลูก
สวัสดีครับนาเดี๋ยวนะ
คุณน่ะรูปรอค่ะลูกข่อยนะคุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะ
สวัสดีค่ะ รับแล้ว วุ้นเก
เก๊กรอ
็ก มา
เดี๋ยวยุกาใดมืออื่นน่ะนะมาอัน ไอ้ ยกอันเสาเอกเสาทอนบ้านใหม่นี่ลุย ครอบครัวมีความสุขเนาะคุณหญิงทาบุตรขอบคุณมากๆนะคะ เด็กๆอยากกินเนื้อย่างพี่น้องบัดมื้อนี้พาแม่ไปอั่นเจ็บท้องได้แม่ว่าซั่นดอดำว่าพาแม่ไปซื้อไส้ก็เลยอั่นก็เลยอั่นซื้อเนื้อย่างมาให้เด็กๆอยู่เดึกอยู่เดึกยายอุ๊ยเดียเดียมากินข้าวเช้าพี่เด้อมื้ออื่นน่ะน่ะ
จ้าจ้า
บอกกะโหนมากินลาบงัวเด้อเด้อมื้ออื่น
จะได้ยินนะ
ไอ้ยกไอ้เสาอั่นเอกเสาโทบ้านใหม่นิลุยคือเป็นตาแซ่บแท้ปีใหม่สิจัดแบบนี้ล่ะกลับบ้านโอ๊ยมามาพี่น้องใครผู้ใดอยู่กรุงเทพกรุงไทยเนาะบ่ได้กลับบ้านโดนแล้วก็สิคิดฮอดบ้านอยู่เดะแม่นบ่พี่น้อง
บรรยากาศก็ได้
อุ๊ยอ้ายมันกำลังขึ้นแล้วอู้ยเบิ่งนั่นล่ะน้ำลายแตกเด้อบ้านผู้ไทยก็ได้
เห็นอัน
บรรยากาศเลิศอีหลีเด้พี่น้อง
ป้าเห็นปลาบ่
เบิ่ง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 ข้อยสิให้หมู่เจ้าเบิ่งบรรยากาศบรรยากาศมันเลิศจริงๆนะคะขอบคุณคนดูสี่สิบสามคนนะคะไผเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ไลฟ์สดเดือนแล้วแซ่บบ่จ้าแซ่บค่ะแซ่บอีหลีพุ่นเด็กๆเบิ่งเพิ่นพากันเอาน้ำโค้กมาเลี้ยงเอาเอามาคักเอามาเนี่ยขอบคุณคนดูสี่สิบหกคนจ้าที่ใหม่สิบปีหนึ่งน่ะท่านได้กลับบ้านอยู่โอ้ยสู้ๆเด้อพี่น้องสิไปถ่ายรูปตั้งวงอยู่เด้อมามาดอดำเอ่อผู้ใดที่แบบว่าบ่ได้กลับบ้านโดนแล้วหรืออยู่ไกลบ้านนะคะใครที่อยู่แบบว่าไผอยู่ไกลบ้านอยู่กรุงเทพกรุงไทยเมืองนอกเมืองนาสู้ๆเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวอั่นโรคผีบ้านน่ะเดี๋ยวมันก็สิหายไปดอกเดี๋ยวเราสิได้กลับบ้านสู่อ้อมกอดไอ้พ่อแม่คือเก่านั่นล่ะพี่น้องบรรยากาศดีแท้จ้าดีอีหลีพี่น้องเบิ่งบรรยากาศมันเลิศอีหลีบรรยากาศมันไห้เนาะพี่น้องก็เลยแบบว่าซื้อเนื้อย่างซื้อเนื้อย่างมากินแบบว่าอืมเดี๋ยวจักหน่อยสิเปิดเพลงเอาเพลงมาเปิดฟังอยู่ทีมทีมสามเขยอั่นกำลังสิเอารถเข้าบ้านนะคะเกี่ยวเราก็แล้วพอดีล่ะสิมากินเนื้อย่างนำกันนะคะอุ๊ยบรรยากาศดีคักใบหม่อนอร่อยไหมลูก
อืม
อร่อยไหมครับยายอยากกินหยังลูก
อยากกิน
ฮะ
วัดดี
ว่าดีแปลว่าหยังบาดนี้อ้าย
จักแล้ว
พู้นน่ะ
บ่รู้จัก
ฟังบ่รู้เรื่องบ่ได้บัวได้ผัวฝรั่งอีหยังนี่
เด็กๆเด็กๆเด็กๆแซ่บหลายพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
บ่จะไปปล่อย
ใช่ไหมสับ
เชื่อเรานะจ๊ะว่าซั่น
เข้ามาอยู่มันกินอยู่ใจ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
จานห้อง
ทางยโสหนาวแล้วบ่จ้านี่ล่ะค่ะเพิ่งหนาวเพิ่งหนาวมื้อนี้ล่ะเป็นมื้อที่สองเพิ่งเพิ่งมีลมหนาววันนี้แหละค่ะเราก็เราก็หนาวมื้อนี้ล่ะมื้อที่สองมื้อวานก็บ่หนาวส่ำมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้อากาศดีอีหลีเด็กๆก็เลยอยากกินเนื้อย่างว้าพี่น้องเบิ่งว้าเบิ่งติล่ะลูกชายพี่หญิงคนน้องตาซังแท้จ้าตาซังอีหลีพี่น้องเบิ่งลูกข้อย
เว้ายากคือหยังนี่
ลูกข้อยหล่อคือหยังนี่จ้ะสวัสดีครับหรือยังลูก
ที่ว่าเว้ายากอะ สวัสดีครับโอ้ยอยากนอน
เพิ่นน่ะ รูป รูปหล่อคักอยากนอนตัวพี่น้องอยากนอนเพิ่นอยากนอนเพิ่นนะสวัสดีครับก่อนลูกอ้าน่ะน่ะ
เมืองตาโลดอยากนอนแฮง เมื่อนตาจะบ่ขึ้นแล้ว เอ้ย สวัสดีครับบ๊ายบาย
ยิ้มยิ้มรอใส่ เอฟ ซี นั่นเร็วๆเอฟ
เขินเขิน
ซีว่าบักหลาคือตาฮักแท้
อู้แต่ให้เอียงเบิ่งหน้ามาเนี่ย
เลยน่ะ อืมบอกให้น้อง
น้องเป็นตุ๊ด
โอ้ย เป็นตัวเดียวครับเอาลงมาแม่ป้อน
น้องเป็นสาวสอง
รักษาตัวโควิดอยู่เห็นแล้วอยากเลยหมูกระทะยั่วมากค่ะอุ๊ยขอโทษหลายๆเด้อพี่น้อง
โควิด รักษาตัวโควิด
ผู้ใดที่แบบว่า อันยังรักษา โอ๊
แม่
ยอีโตอีหยังละวะ มานมานว่าอีหยังล่ะลูก <laughs> เบิ่งลูกสาวข่อยบาดเอาเอาเอาลมแห้งบ่พี่น้อง ภาพเสียงชัดบ่ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ภาพเสียงชัดบ่พี่น้อง คอมคอมเมนต์
น้องเอ็มเห็นมาแบ่งกันนะลูก
คอมเมนต์พูดคุยกันได้เด้ออยู่ทางพูนหนาวคือทางพี่บ่ทางพี่อะทางพี่บรรยากาศคือดีเลิศแฮงอีหลีพี่น้อง
แกงแก้วหนึ่ง อืม คนมันผ่านไปข้างบนนั่น
บรรยากาศคือดีเลิศมาก
เลือดแห้งมาสั้นหนาวสั่นจุกกึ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 ก
แซ่บบ่จ้า แซ่บบ่น้องมาก
อร่อยค่ะ
อืม
อร่อย
อร่อยแซ่บอยู่ค่ะแซ่บอยู่มาเด้อมาเด้ออุ้ยเบิ่งความสุขของครอบครัว พี่เพ่นไปไสเนาะพี่เพ่นเพิ่นไปอั่น
อุบล
เพิ่นไปอุบลเด้อค่ะเพิ่นพาพ่อไปอั่นไปหาหมอ ไปนอนไปพักอยู่พู้น
บ่แม่น
วันศุกร์ก็จั่งสิได้กลับบ้านเนาะค่ะ
หามือ
โอ้ยพี่น้องเบิ่งอุ้ยน่ากินอุ้ยเลิศเลิศเลิศพู้นน่ะพู้นน่ะ
ลาลา
โอ้ยควนทวนทวนเป็นตาแซ่บ
เอาหวานแซ่บตะลำจิ้มลำ
ทวน
ฮะ
โอ้ย
ทวน
แซ่บตะลำจิ้มลำ
จิ้มอัน
นั่นน่ะ
น้ำจิ้มลำพูเด้อนี่
อืม
แซ่บบ่
ถ้าหวานหวาน
เจ๊หญิงกินตาแซ่บว่าซั่นเบิ่งหุ่นโลดพี่น้องนั่งเรียงกันนี่สามสี่คนรอนี่ <laughs>
น่าจะเป็นเด็กศูนย์อ่ะสองคน ศูนย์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  ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เจ๊หญิงกินเป็นตาแซ่บว่าซั่นเขาเจ้าว่า
<laughs> ไม่ได้พี่น้อง บ่ได้ศูนย์เลยไผเด้อ
หิวข้าวเลยค่ะโอ้ยมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อคุณกวินทิพย์ชลินเราเลิศนะคะ
ไฟก่อนค่ะ
มามาจ้ากิน
เบ็ดน้องกินเลย
กินเนื้อย่างแซ่บๆนำกันนะคะ หลากินหยังลูก
กินหมู
กินหมูเสย
อัน ทีมสามเขยกำลังสิมาบัดนี้เนื้อย่างย้านบ่อิ่มสั่งให้โอ๊ตไปซื้อเนื้อย่างเพิ่ม
ถ้าใครกินแล้วเขาได้ดอก ตอนไหนสู้ก็ไม่ให้น้องไอ้เด้อ
ทีมสามเขยกำลังสิมาเนาะค่ะ
ตอนไหนกินรู้ดิ กินให้กินอยู่
โอ้ยเลิศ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 อีหลี
แล้วไม่ให้น้อง หากาแฟ
แซ่บบ่เด็กๆ
พี่ตาบ่มีเสียง
คือบ่พากันปากกันติ่งแท้วังหันพี่น้องเอ้ยว่าแม่นจับปูใส่กระด้งสวดสวดอยู่ <laughs>
เออ
อร่อยมากนะคะ
เออใส่ให้น้องนะฮะลูกให้น้องนะ
เบิ่งเบิ่งมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ใส่ใส่หมอนี่มองนี่
กินข้าวนำกันนะคะ
เบิดเลย จังแบงเอา
เอาฝน
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แชร์แล้วเด้อจ้า กินน้ำเนี่ยจ้าอุ๊ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ มามากินข้าวแลงนำกันนะคะผู้ใดบ่ทันกินข้าวแลงมาพี่น้องมากินข้าวแลง
บัดนี้เขารถเที่ยวลง
มาแล้วแม่นบ่
อืมเสียงรถเขาเอาลง
ผู้ใดบ่ทันกินข้าวแลงมากินข้าวแลงนำกันบ่แม่นเขาเกี่ยวอยู่แตนเกี่ยวอยู่หั่น
อืมเสียงเขาเอาล่นรถเอารถ
พี่ยังอยู่คุณ
แชร์แล้ว
ลงแล้วบุ้มบุ้ม
หนูละเห็น
ค่ะ
บุ้มบุ้ม
ไฟอยู่พุ่นเด้บอกหลายไฟนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณคนดู หกสิบหกคนจ้าบ่ได้ไลฟ์สดโดนแล้วพี่น้อง
เสียงเอารถลงเลย
คิดฮอด เอฟ ซี บ่ได้ไลฟ์สดเว้ากับ เอฟ ซี โดนแล้ว คอมเมนต์ไปพูดคุยกันได้เด้อพี่น้องทางพู้นหนาวคือทางพี้บ่กินหลายๆคนแฮ่งแซ่บเด้เจ๊เยาคือคือบ่กินนำหมู่เดี๋ยวไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งก่อนจั่งสิกินต่อให้ต่อให้นิลุยไปไสนิลุยกำลังตัดคลิปอยู่พี่น้องเพิ่นกำลังตัดคลิปกำลังลงคลิปลงงานอยู่เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นจั่งสิออกมากินเนาะ
ปลาคือบ่เผ็ด
ชื่อกวางค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณกวางคุณกวางขอบคุณมากๆนะคะ
อ้วนทุกข์อ้วน
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ยดี
เอาติงแล้วกัน
แต่มันมีอะไรสุด
อีหลี แบบว่าสูดอากาศได้เต็มปอดเลยจั่งซี้นะพี่น้องอากาศดีแรง
โอ้ความแต่เพิ่งลงเมื่อกี้นี่
เอ้าหัวคือล้านแท้ฮึหรือผมมันอยู่ไกลวะ
ต้องโหลน
ลมมันพัดแหมคือจั่งหัวล้านนี่ล่ะเนาะหน้าเหลี่ยมเมาๆอยู่
เหลืองตะมูนบ่
ขอบคุณคนดูห้าสิบแปดคนจ้าใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยไล่
เอาละคอเด้อ
ไม่หน่อยมันไม่
โดนๆเด้อพี่เย้าแม่นบ่พี่น้องไล่จนทีมสามเขยมาเลยบ่สิบ่โดนโพดบ่หมู่เจ้าสิบ่รำคาญข้อยบ่
น้องบ่ แมนอยู่
มาๆกินข้าวแลงนำกันนะคะ
แม่คิดบ่ได้
แม่เบิ่ง
พี่เย้าสวยมากอุ๊ยขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆ
เออยังไม่ดี
สวยจริงๆหรือ
ค่ะ หน้าเหลี่ยมม่องๆอยู่พี่น้องบ่ได้บ่ได้ทาแป้งเบิดมื้อเดะนี่หน้าเหลี่ยมแล้ว
ใส่สมนิลุย
ฮะ
บ่เสียดอกแม่
คือได้ใส่ส่งนิลุย
เกงนี่ลุย เอาอันกู้เขามันใช่
ขอบคุณคนดูเจ็ดสิบสองคนจ้าหนาวบ่จ้าทางนั้นหนาวอยู่ค่ะเพิ่งเพิ่งลมหนาวมาสองมื้อแล้วนะคะอากาศหนาวมาสองวันแล้วนะคะอากาศดีแรงพี่น้องมื้อนี้ก็เลยก็เลยคิดคิดคิดแบบว่าบรรยากาศมันให้เนาะพี่น้องก็เลยแบบว่าไปซื้อเนื้อย่างมาสู่เด็กๆกินนะคะ
สุกก่อน ฮะ เอาขึ้นมาอยู่ฮะ
น้องแม็กคือบ่ลงคลิปน้อจ้าบอก
อ้วนเอาขึ้นมา
เอฟ ซี แหน่ลูกคือบ่ลงคลิปน้อจ้าผู้บ่าวเด้พี่น้องผู้บ่าวเพิ่นคารอคาหยังไปตั่วเพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลามาลงคลิปโอ๊ยมาเด้อพี่น้องมาเด้ออุ๊ยเนื้อย่างเนื้อย่างกับบรรยากาศคือมันเข้ากันมากเลยนะคะเบิ่งติล่ะพี่น้อง
มานะ อืม
ติดตามตลอดเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมากกี้ไปไสมากกี้มากกี้ say hello เอฟ
ข้าเล่นเกม
ซี หน่อยลูกมากกี้อยู่นี่ค่ะน้องมากกี้หลิงกับน้องใบหม่อนอากาศเลิศอีหลีพี่น้องเดี๋ยวข้อยจะแบบว่าไปย่างมาให้หมู่เจ้าเบิ่งโอ๊ยแต่ว่าอันมันเปิดบ่ได้เนาะมันบ่มีปลั๊กมากกี้ไปไสมากกี้อยู่นี่ล่ะค่ะบรรยากาศตอนนี้ที่บ้านสวนนะคะคืออากาศเลิศอากาศเลิศอีหลีอากาศเลิศมากดีมากดีมากๆมากถึงมากที่สุดเลยล่ะพี่น้องเบิ่งอุ๊ยอากาศจะแม่นดีแรงกางเต็นท์เห็นเหย้าแล้วคิดฮอดบ้านเด้อากาศยามแลงบ้านเราแม่นๆพี่น้องมามากกี้พี่ตัวเล็กไปไส <laughs> พู้นพี่น้องน้องมากกี้อยู่พู้นเมื่อไหร่จะไลฟ์ขายชุดไหมพรมเนาะพี่เย้า <laughs> ว่าสิขายชุดใดก็เสียดายพี่น้องเอ้ยจักสิเอาชุดใดไปขายสร้างว่าแล้วก็แบบว่าเสื้อผ้าเจ้าของมันก็รักแหมก็เลยแบบว่าโอ๊ยจักสิเฮ็ดจั่งใดจักสิขายราคาจั่งใดเนาะแม่นล่ะบ่เคยขายจักเทื่อ
ก็ดีให้ราคาบอกเจ้าบาท
จ๊ะเอ๋เด็กๆ
ที่บอกอีแฟน
อิหยัง
กระทะ บ่ผิด
เก้าร้อยเอ้ยบ่แม่นบ่แม่นลดเหลือเจ็ดร้อยเก้าสิบบ่ตอนเราซื้ออยู่แมคโคร
แบบเก่ง
หลายคือหยังนี่
แบบเก่งกินเนื้อย่างเถอะ
ใบหมอน หนูกินอะไรลูกวายเฉือเฉือเฉือ ดูทุกคลิปเลยขอบคุณค่ะ อิ่มกันอยู่บ่แม่เย้าว่าซั่นตอนนี้กำลังให้อั่น ให้โอ๊ตไปซื้อเนื้อย่างเพิ่มเนาะพี่น้องเพราะว่าอั่นฟ้าวจักสิตักเอาส่ำใดอั่นบ่ฮู้ว่าทีมสามเขยอั่นเพิ่นสิเลิกงานไวมื้อนี้บ่ได้เอามาเผื่อเพิ่นว่าสิมาให้แต่เด็กๆกินบัดนี้เพิ่นเลิกงานเร็วก็เลยอั่นก็เลยให้เพิ่นไปซื้อเนื้อเพิ่มมานั่งกินกับบรรยากาศชิลๆนะคะ
นั่งนะ
กิวกิว
ป้าเอาเนี่ยสีแดงมาใหม่เนาะ
อันไหนสุกเนาะเดี๋ยวขอกินหน่อย ขอชิมหน่อยนะคะ
เนื้อสีแดงมันมีได้หรอ
แม่บอกพ่อเอามาให้อยู่
เอาปลาเสือ
อุ๊ยอะพี่น้องเบิ่ง
เอาพักใส่นะลูก
ให้เอาปลาไป
ป๊าดพี่น้องเบิ่งอืม
อร่อยอร่อยนะพี่น้อง
เลิศอีหลี
อ้วนปลา
พี่หญิงอย่ากินหลายเด้อมันสิกลมเบิดแล้วว่าซั่น
ยัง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 
เบ็ด
ยังพี่น้องยังยังยังป้อนลูกชายอยู่ยังไม่ได้กินอยู่
ตอนเนี้ย
ว่าน เอาเนื้อไปแล้วก็ไปกินยั่วๆโชว์ เอฟ ซี หน่อยเร็วๆ พี่หญิงกับบ่าวนอนนาโอ้พี่เพ็ญกับบ่าวนอนนาไปไสเนาะบ่าวนอนนาเพิ่น เพิ่นเพิ่นอยู่ป่ายางพุ่นบ่พี่น้อง แต่ว่าเจนเจเพ็ญน่ะเลาไปอั่น
โอ้ยตาย อ่ะ
พาพ่อไปหาหมออยู่อุบลนะคะ
อิ่มแล้วลูก
นี่เด้น้องสาวบ่าวนอนนา
บ้า
น้องน้องสาว
เอาเงินหรอกนะ
โอ๊ยโอ๊ย
หน้าหน้าตัว
เมียบ่าวนอนนาข่อยเว้าผิดเอาแล้วเว้าไปซุ่มสี่ซุ่มห้าแล้วบัดนี้
หนูกินนะ
ไล่ไล่สดโดนๆเด้อหวีหมู่เจ้าสิบ่เบื่อข่อยแม่นบ่
โอ้มาจะรถหุ่น
น่าพรุ่งนี้ค่อยลด
โอ้มืออื่นกันนั่นได้บัน
คือว่ากินท่อมตั้งไหนวะ
มืออื่นมืออื่นกับลงเสาเอกเสาโทษ
รถหุ่นเนี่ยเนาะ
มื้ออนก็สิลงเสาเอกเสาโทอั่น
ไปมาก
บ้านอันในฝันนิลุยอีกก็สิ
ตารถเสาเที่ยงแล้ว
ได้ลดบ่น้อบ้าน
ท่ามือแรง
อ้วนๆ
กินหมูกระทะ
มื้อแรงต้องไปโรงเรียน
เอาเอา ยกถ้วยน้ำจิ้มขึ้นมาแล้วมายั่วๆ เอฟ ซี หน่อยเร็วๆมาแล้วอันนั้นสุกแล้วลูก
เดี๋ยวหาก่อน อู้หลายหด
เบิ่งแม่คิดว่าไงอ่ะดึง
อืมหัวมากอ่ะสิ่งง่าย
เออที่นี้ใหญ่เนี่ยแฮ่งเป็นตาแซ่บ
ย่างข้ามจุ อันนี้ย่างข้ามจุ
นี่นี่เอาตอนนี้
นี่น้องไม่ใช่
เบิ่งแล้วเนาะ
แล้วเมื่อบ้านดิเออเอาหมดเลยลูก
ยังน้องไม่แบบ
อ๋อแม่เอาไปตอนนี้
เออเฮ็ดให้ได้อ่านเลยลูก โอ้ยเลิศเลิศเลิศ
รถเหมือนอย่างไม่ถึงไป
นี่นะคะทุกคนหว
มาโคกี
หวีพี่น้องเบิงอู้ยเป็นตาแซ่บอีหลี
กินได้หลายเลย
เดี๋ยววันเดี๋ยวเอ้ยไปไหนวันไปไหน
นั่น
<laughs> สายไอ้แท้กินเยอะๆ เอฟ ซี กันนะ
ไหนเนาะ
อ่ะนี่นี่น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เนาะอ่ะน้ำจิ้มน้ำจิ้ม อัดตัวน้ำจิ้ม
กินว่าเป็ด
เอากับยั่วๆ เอฟ ซี แหมนี่เอามาต้วยเออ
ด้วยอ่ะยั่ว
ต้วยต้วย โอ้ย
ใส่มากินบ่เป็น
<laughs> เอาน้องมากว่ะน้องมากน้องมากนี่ต้อนนี่ต้อนนี่ลูก มามาเร็วๆยั่วๆยั่วๆนะครับทุกคน เดี๋ยวซาซาเดี๋ยวซาซา เอ้ยแซ่บบ่
จะล่ามมาเด้อว่าสัน
อย่ารามมาเด้อ
เอาอย่าลามมาเด้อ
อย่าราม
เป็นหยังลูกบ่อยากออกกล้องสมบอ พี่น้องมาเด้อมาเด้อกินเนื้อย่างนำกันบรรยากาศเลิศอีหลีบรรยากาศดีแฮงนะคะ
แต่เอ็มเรื่องลื่นเลยเหรอเขาไป
อ๋ออั่น
แบบเลิศค่ะ
มันคือใหญ่แท้นี่
ทุกคนแบบเลิศมาก
แม่ละคอแม่มืออื่นละคอขาดเด้อ ขาดไปใส่ลูก
เบ็ดมอนมอนเบ็ดคีบให้น้านะลูกนี่
ราบกล้วย
โอ๊ยจับไว้น้าสิดึงให้มันขาด
หนังอยู่เลย
เป็นบาท
แม่ ขาดพอ
อ๋อเป็นอีหลี
เลิศจริงๆทุกคน
ผู้ใดครับ
นะจ๊ะ
นั่นก็เรื่องนั่นมีแต่พอโอ๊ตไปซื้อคนเดียว
ขับแค่ ไปตรงนั้น
นี่อ่ะขี่มานำก่นมาค่ะ
ผู้ใดรักเอาไฟไปบ้าง
อืม
มาหรอ
ห้ามห้ามไม่รักเด้อ
บ่ได้อยากเด้ ไปไปเอาน้ำมา
เอฟ ซี จากกาฬสินธุ์เด้อแม่เย้าว่าซั่นอุ๊ยขอบคุณค่ะ เฮ็ดบาปเด้อจ้าว่าซั่นเขาเจ้าว่ากินน้ำให้พี่หญิงให้พี่หญิงกินยั่วๆจักบาทเด้ว่าซั่นอ้าวเจ๊เจ๊
ทำยังไง
จัดไปให้เสีย
จัดไปเจ๊ตอนไหน
วิเฮีย
เออนั่นล่ะสุกแล้วสุกแล้ว
เด้งไว้แล้วพี่น้อง
จะซ่าแล้วเจ๊จะซ่าเด้อ
ไม่
พี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งเจ๊หญิง
เห็นเขียววองซะหน่อยมา
เฮ็ดบาปเด้อจ้าเขาเจ้าว่า
เห็นเขียววองซะหน่อยมาพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใกล้ๆอ้าวเขาจะหัวคักแท้
เดี๋ยวใจปากเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วนะ
เฮ้ยมังสาบมังสาบ
โอ้ยเป็นไดเจ๊เป็นไดน้ำจิ้มแซ่บอยู่เด้อเนาะ
แม่น้องปีเตอร์
น้องปีเตอร์
เออเออกะยามันลูก อุ้ยพี่น้องแซ่บอีหลี
ปีเตอร์ปาร์เกอร์
ได้บรรยากาศแฮง
ปีเตอร์มา
เอา
อร่อยเลิศมากนะคะ
ไป ใช้
ไปหาพร
อืมเพิ่นเห็นพ่อเพิ่นมา
มันไม่ดีนะเตะรถเตะ
โอ้ยบังเอาต้อม พ่ออยู่หันเห็นพ่อบ่ เฮ้ย
แซ่บอีหลีพี่น้อง บรรยากาศเลิศแฮง
บ้านบ่ได้ยินเสียงรถฟองได้หรอนะ
หน้าเบิดแล้ว
หำหำ
อืมหลังใหม่มัน
ซักออกนะลูกนี่ เออดึงจับไว้ลูกอีน่าซักออก
เหม็นเหม็นอันไข่ปีเตอร์
มันสิตกโอ้ย
ไข่บ่ล่ะติเทขึ้นมาหน่อยนะลูก
น่าซ้อมเลย
เห็นฮะ
เฮ้ยเต่าขาย
บ่
แม่ตามขายมึง
เดี๋ยวค่ะมา
เอาพ่อเฮาอยู่หันตัว แม่
โอ้ยเลิศเลิศเลิศ
อุ้ยบักหลาย
มันเหลือหลายอยู่
เลิศอีหลีพี่น้องโอ้ยเบิ่งบรรยากาศเลิศเลิศแฮงนะคะ
โต บักหลายโต
น้องปีเตอร์อย่าไป โอ้ยเดี๋ยวพ่อเข้ามาเหรอ
ยี่จะจับ
เปิดพ่อเนี่ยพ่อมาแล้วไม่พ่อปิดประตูคือพ่อ
เจ๊ยาวสอนจับ
น้องปีเตอร์อย่านะ
ตอนนี้ล่ะ
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ กะยามันลูกกะยามันเดี๋ยวมันเออกะยามันเดี๋ยวมันหนี
ไม่ใช่ล่ะ
ใส่ดัง
ก่อนแนวทางนี้
มากกี้หนูกินอะไรลูก
เพี้ยนไป
ไป
หมู
ปลากินเหลือตัวเดียว
ไปเอาเพลงมาฟังเด้อบ้านไลฟ์สดร้องเพลงเด้อจักหน่อย
เตอร์แล่นออกมาเลย
ผู้ใดสิร้องเพลง
ไอ้น้องกี้
ละ
ไปเอาไมค์มาเสียบให้ป้าติ๊กร้องเพลงกันเด้อ
เรามัว
ถ้าเราให้คุยกับน้องเมียหลวง
<laughs> เออไปเอามาไป
อาตาเอาเมียตัว
เอาของแม่อยู่เห็นเด้มีสองลำโพงอยู่
นั่นแหละ ไปเป็นเมียเมีย
มีสองอัน
ไปเป็นเมียหน่อย
ปาติก
อ่าแซมเปิลดันแซมเปิลกันถ้าหากเธอหูแล้วเธอสิเลิกอยู่บ่
ไอ้ บ้า
โอ้
เลิกบ่ได้
เลิกบ่ได้
กับคนมันฮักหัวใจ
มากอยู่มอใดล่ะแม่ว่าซั่นน้องมากอยู่มอใดล่ะครับจะขึ้นมหนึ่งค่ะ
อยู่ป หกค่ะ
อยู่ปหกค่ะตอนนี้อยู่ปหกจะขึ้นมหนึ่งปีหน้านี่ล่ะ
เฮ้ย
แม่ไปเอาไข่มาให้หน่อย
คุณทิพย์กมล โอ้ยพี่น้องมายั่ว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 
โทรศัพท์แม่บ่ได้อยู่ไหนคะแม่อัน
แต่ถ้าเธอฮู้แล้วเธอสิเลิกอยู่บ่โอ้ยข้ากินนักร้องคนละข้ากิน
เอวก็ว่างซักหาบ่เป็นหนู
น้ำลายแตกอยากเด้บาดนี้ว่าซั่นโอ้ยตายแล้วบานเฮ็ดบาปเขาเจ้าแล้วเขาเจ้าอยากนำเฮาแล้ว
เวลาใส่เสื้อแขนยาว
<laughs>
มามามา
มาค่ะมาตลก
เอาใส่พลาสติกอิ่มแล้วบ่ เป็นเด้อ โอ้เพิ่นยัดใส่ยัดลงยัดลง
เอาคือสิยิ้มไว้คักแท้
เต็มสติงแล้ว
บ่ บ่กินหลาย
น้ำลายแตกเขาเจ้าว่า
ลำหงเนาะ
อุ้ยเบิ่งห่วยห่วยห่วยหอมห่วยห่วยอยู่พี่น้องเบิ่งลูกแม่มีไผอยู่มหนึ่งจักคนบ่แม่เยา
กินแต่ผัก แล้วมันกินผักบุ้ง
บ่ค่ะ
ไอ้แม็ก
บ่มีค่ะบ่มี
บ่มี
เพราะว่าอั่นเพราะว่าอั่นไอ้แม็กเนาะพี่ใหญ่ก็อยู่มสองนะคะน้อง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 มาร์คก็อยู่
นอนปหก
ปหกจะขึ้นมหนึ่งแล้วก็น้องภูมิน้องภูมิก็อยู่
ปสี่บ่
ปสี่ค่ะน้องภูมิอยู่ปสี่น้องภูมิลูกชายโอ๊ตอยู่ปสี่แล้วก็น้องมากกี้ก็
พ่อแม่ ลาก็หู
จะขึ้นปหนึ่งปีหน้านะคะ
ลาหูมื้อนั้นเด้
ไม่มีใครอยู่มหนึ่งค่ะมีแต่คนอยู่มสองค่ะน้องมาร์คจะขึ้นมหนึ่งปีหน้าแต่ว่าไอ้แม็กน่ะอยู่มสอง
อาโอ๊ตบอก
ถ้าขึ้นมสาม
แล้วนะคะ พี่ยุ้ยไปไสน้อพี่เยาเอ่อนิลุยเพิ่นตัดคลิปอยู่ในออฟฟิศค่ะเพิ่นกำลังตัดคลิปเดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นจั่งสิมากินพอดีร้านพอดีโอ๊ตไปซื้อมาเพิ่มนะคะ
ถ้าขึ้นมสาม
อยู่มสาม
อุ๊ยอร่อยมาก
ขึ้นมสาม
อ่ะมันลองจนทีว่าในกินอยู่ตรงนั้น
แซ่บบ่จ้า
พี่น้องลาขึ้นมสาม
วัน เอฟ ซี ว่าแซ่บบ่
แม่ลาขึ้นมสาม
แซ่บอยู่ครับ อะไรลูก
ขึ้นมสาม
หนูอยู่มสามเหรอลูกหนูอยู่อนุบาลสามค่ะคนสวย
เห็นว่าบัง
โอ้
บักไง
โอ๊ยโตสูงแล้วอยู่มสามละติส่ำนี้น่ะจะเป็นสาวละติพ่อไปสห่อไปส่งสามเขยแหน่เด้อพี่เยาอ๋อสามเขยเลิกเลิกงานแล้วนะคะอั่นเมื่อกี้น้าต้อมก็มาแล้วแล้วก็เขยใหญ่ก็มาแล้วเอารถมาเก็บแล้วนะคะรถเอาไปไว้บ้านเยาแล้วหลังในแล้วนะคะตอนนี้โอ๊ตกำลังไปซื้อเนื้อย่างค่ะมื้อนี้เลิกงานเร็วนะคะมื้ออื่นเช้าจั่งสิลุยงานต่อมื้อนี้เลิกงานเร็วเพราะว่ามื้ออื่นก็จะได้ตื่นแต่เช้ามาไอ้มาอั่นเตรียมกับข้าวเพราะว่ามื้ออื่นเช้าจะยกเสาเอกเสาโทแล้วนะคะมากกี้น่ารักที่สุดเลยขอบคุณค่ะหรือยังคะ เอฟ ซี บอกว่าน้องมากกี้น่ารักที่สุดเลยค่ะเอาเอาข้าได้กิน
น้ำแข็งเลย
ถ้ากิน
มัน
น้ำแม่น้ำแข็งเลย
ดู
ข้ากินอยู่เอาล่ะเพลง เอฟ ซี ฟังจังหวัดนะถ้าหากเธอฮู้แล้ว
จะก้อนอยากกินดู
โอ้โหข้าได้กินพี่น้องเบิ่งเพิ่นหิว
หากเธอไม่รู้แล้ว เธอไม่รู้ดอก
ไม่
เออ
ฉันเลิกไม่ได้
พี่น้องเอ่อไลฟ์นี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะเพราะว่าอั่นเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทีมสามเขยมาจั่งสิไลฟ์อีกเทื่อหนึ่งเดี๋ยวก็เอาเพลงมาเปิดชิลๆเนาะพี่น้องเนาะ
แมนจ้า แมนแมน
สำหรับไลฟ์นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะไว้พ้อกันใหม่ไลฟ์จักหน่อยสิไลฟ์อีกอยู่เดี๋ยวนี้ลุยกับทีมสามเขยมาก่อนเดี๋ยวจะไลฟ์อีกนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเบสสวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีครับ
พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวไลฟ์นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกอีกประมาณ ยี่สิบ นาที เดี๋ยวจะมาไลฟ์อีกทีนึงนะคะ เดี๋ยว
มาเนี่ยละกด
เดี๋ยวจบไลฟ์ไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวทีมสามเขยกันนิลุยมาเดี๋ยวเย่าสิมาไลฟ์เปิดเพลงชิวๆให้ฟังอีกทีนึงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ